ชัชชาติ ยันประปาหัวแดงมีพอแต่ทางเข้าชุมชนตรอกโพแคบจึงดับเพลิงยาก ชัชชาติ ลงตรวจชุมชนตรอกโพยันการช่วยดับเพลิงมีอุปสรรคเพราะเป็นบ้านไม้ทางเข้าซอยแคบเพลิงลุกไหม้รวดเร็วรถดับเพลิงเข้าถึงยากเผยประปาหัวแดงมีเพียงพอแต่ไม่สามารถลากสายยางได้ เพราะมีหลังคาถล่มลงมาอนาคตอาจจัดอุปกรณ์ดับเพลิงที่สามารถแบกได้และเครื่องปั๊มน้ำที่จะสามารถสูบน้ำจากแหล่งน้ำในชุมชนมาฉีดได้โดยไม่ต้องพึ่งประปาหัวแดงเมื่อเวลา 12.00 น.วันที่ 8 สค. 67 นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ชุมชนตรอกโพเยาวราชกล่าวถึงกระแสข่าวที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าประปาหัวแดงนั้นมีเพียงพอที่จะใช้ในการระงับเหตุเพลิงไหม้ในว่าประปาหัวแดงมีเพียงพอโดยประปาหัวแดงจุดแรกอยู่หน้าบ้านต้นเพลิงทำให้เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถมาต่อสายฉีดน้ำที่ประปาหัวดังกล่าวได้เพราะเป็นอันตรายส่วนอีกหัวอยู่ฝั่งซอยเยาวราช 7 ห่างจากต้นเพลิงประมาณ 50 เมตร แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถลากสายยางมาถึงจุดต้นเพลิงได้ เพราะมีหลังคาพังถล่มลงมาระหว่างทางผู้ว่าราชการจังหวัดกทม.กล่าวต่อว่าส่วนถังดับเพลิงมีอยู่ประมาณ 20 ถังในชุมชนนี้ที่มี 65 ครัวเรือนมีมากพอจากปกติอัตราส่วนจะมีถังดับเพลิง 1 ถังต่อ 5 ครัวเรือนแต่คาดว่านาทีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ประชาชนส่วนใหญ่เน้นวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วในระยะเวลาสั้นๆยังนับว่าเป็นโชคดีอยู่เพราะชุมชนนี้เพิ่งผ่านการฝึกอพยพเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้มาเมื่อต้นปีตามมาตรการของตนเองที่ถอดบทเรียนจากเหตุเพลิงไหม้ชุมชนบ่อนไก่ทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิตและปีนี้ได้กรุงเทพมหานครได้จัดซ้อมอพยพหนี้ภัยไปแล้ว 375 ชุมชนนั้นๆอนาคตอาจมีการจัดสรรอุปกรณ์ดับเพลิงที่สามารถแบกได้และเครื่องปั๊มน้ำที่จะสามารถสูบน้ำจากแหล่งน้ำในชุมชนมาฉีดได้โดยไม่ต้องพึ่งประปาหัวแดง